สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มสุดสวยคนนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว
ค่ะ
ให้น้องได้แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อย
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ
ครับคือ
ก็
คือ
เลี้ยงนกมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
ครับผม
หงส์หยก
ก็คือเป็นการแนะนำตัวแบบง่ายๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยขอสอบถามหน่อย
โอเคฝน
นกซันคอนัวที่บินผ่านเราไปเมื่อตะกี้ มัน
ไม่ออก
มันไม่ออกใช่ไหมอ๋อคือปล่อยบินอิสระใช่ไหม
ไม่ออกเป็นเชือก โอเค
โอ้โห ไม่ดีนะอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ดี อันนี้คือเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
อ่าคุยกันแบบธรรมชาติเลยไม่มีการตัดต่อนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ก็คืออ่าก่อนอื่นก็ต้องขอบอกเพื่อนๆว่าคือเจ้าของฟาร์มคนนี้มีชื่อว่าคุณฝน
ค่ะ จ้ะ
ก่อนที่อ่า เราเอ่อจะมาเลี้ยงนกสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยคุณฝนทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก็อยู่บ้านค่ะ
ครับผม
เลี้ยงลูกไม่ได้ทำอะไร
อ๋อสิ่งที่ทำให้คุณฝนหันมาสนใจในการเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยคือมันมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรบ้าง
ก็คืออันดับแรกก็คือสวยงาม
ครับผม
ก็คือพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเอามันออกลูก
ครับ
เราไปเจอร้านที่เขารับ
ครับผม
เอาเราคิดว่ามัน สร้างรายได้ให้กับเราได้เพราะเราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ครับผม ครับ หงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยคือไปเห็นมาจากไหน เพราะว่าในตลาดเนี่ยมันมีนกอีกหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพวกเลิฟเบิร์ดพวก sun conure แล้วทำไมคุณฝนถึงหันมาสนใจในเรื่องของนกหงส์หยก
ค่ะก็คืออันดับแรกก็คือสีสวยอะไรพี่
ครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยคือการเลี้ยงดูก็ไม่ยุ่งยากนะ
ง่ายออกลูกก็ง่าย
การ ออกลูกง่ายเลี้ยงดูเลี้ยงดูก็ง่าย
ใช่
ที่เริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกมานะครับ จนถึงเอ่อณวันเนี้ยก็คือระยะเวลาหนึ่งปีพอดี
อ่า
หนึ่งปีนี่ตอนนี้มีนกหงส์หยกอยู่ประมาณสักกี่คู่
อ่าหนึ่งร้อยคู่
หนึ่งร้อยคู่ระยะเวลาหนึ่งปีก็มีนกหงส์หยกอยู่หนึ่งร้อยคู่หนึ่งร้อยคู่นี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยใช่ไหม
พ่อแม่พันธุ์
เป็นพ่อแม่พันธุ์
ไม่เกี่ยวกับลูก
ไม่เกี่ยวกับลูกโอ้โหนะครับตอนนี้โดนโจมตี
<laughs> บรรยากาศจริง
อ่าก็คือ อ่าที่เห็นเนี่ยนก sun conure ที่บินโฉบไปโฉบมาเนี่ยอันนี้คือเป็นลูกป้อนใช่ไหม
ลูกป้อนค่ะ เชื่อง
อันนี้ก็คือซื้อมาเลี้ยงเลี้ยงเพราะความความชอบ
ซื้อมาเลี้ยง ชอบ
คือปล่อยบินอิสระ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเขาก็คงรู้สึกตื่นเต้นนะอ่าวันนี้มีแขกมาเยือนก็เลยอาจจะบินโชว์หน่อยนะครับบินผ่านไปผ่านมา
อยากออกกล้อง
ครับผมอยากออกกล้องด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวขอสอบถามคุณฝนหน่อยว่าการจัดการการดูแลนกหงส์หยกหนึ่งร้อยคู่เนี่ยมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างในเรื่องของเอ่อ การหาซื้อพ่อแม่พันธุ์
อืม
คือไปหาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาจากไหน
ก็ไปแถว ๆ สิบแปดสิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ แล้วคนรู้จักกัน
มีมีวิธีไหมในการเข้าคู่นก
ก็จะมาใส่กรงใหญ่รวมกันไว้ก่อน
ครับผม
แล้วเราก็มานั่งดูตัวผู้ตัวเมียตัวไหน
ครับผม
เข้าคู่กัน แล้วก็จะเอามาแยกใส่กรงอีกทีหนึ่ง
อืมอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการ จับคู่แบบธรรมชาติแต่การจับคู่แบบธรรมชาติเนี่ยผมว่ามัน
อาใช่ จะเร็วกว่า
มันจะเร็วกว่าแต่ถ้าการบังคับบางทีนกบางตัวมันก็ไม่สนใจกันแต่ถ้าเราให้เขาเลือกคู่เองเนี่ยก็คือมันก็ร่นระยะเวลาในการเข้าคู่มันก็ให้ผลผลิตเร็วด้วย
อา ใช่ แต่ก็มีที่บางคู่ที่เราอยากรู้ว่าสีเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับผม
เราก็บังคับ
ครับผม
แล้วก็ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าสีจะออกมาสวยหรือเปล่าอะไรอย่างงั้น
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วนกหงส์หยกไทยเนี่ยก็คือบางบางคู่บางตัวเนี้ยคือสีธรรมดานะผมว่าแต่ว่าจ่ายลูกออกมานี่ก็คือ
อาใช่ สวย
สวยไม่เหมือนกับพ่อกับแม่เลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่มันดึงดูดให้คนเนี่ยสนใจหันมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทย
อา ใช่
และในเรื่องของอาหาร ที่คุณฝนได้ให้กับนกหงส์หยกนี่มีอะไรบ้าง
อาหารก็จะมี Millet เนี่ยแหละค่ะล้วน ๆ แล้วก็จะมีเสริมคู่ที่เป็นพ่อแม่
ครับผม
ที่เป็น ที่ ที่ว่ามีลูกอะค่ะใช่
ไข่อ่าครับผม
ก็จะให้อาหารลูกไก่
ให้อาหารลูกไก่
เสริมเข้าไป
อ๋อวิธีการให้อาหารไก่นี่คือให้ ให้ให้ทุกวันหรือว่าให้หลายๆวันเลยในครั้งเดียว
แยก ก็คือให้หลาย ๆ วันน่ะค่ะ
คือให้หลายๆวัน แล้วในการให้อาหารไก่นี่อ่ามีปัญหากับกับนกบ้างไหม
ก็ไม่มีนะคะ มันก็ช่วย
ไม่มี
บางทีเราไม่ได้ค่อยมาดู เงี้ย อาหารไก่ เรามีความรู้สึกว่าเวลามันกินเข้าไป ไปแล้วมันจะอิ่ม มาก ลูกนกอะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการให้อาหารแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของแต่ละคนนะอ่าตอนตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยตะกี้บอกว่ามีอยู่ร้อย
อา อา ป หนึ่งร้อย อะค่ะ ร้อยคู่
อ่ามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคู่จริงๆอาจจะอาจจะเยอะกว่ากว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่เอาโดยประมาณก็ประมาณหนึ่งร้อยคู่
ค่ะ
ในหนึ่งร้อยคู่นี่คือเป็นนกพ่อแม่พันธุ์หมดเลย
พ่อแม่พันธุ์หมด
พ่อแม่พันธุ์เฉลี่ยแล้วแต่แต่ละคู่นี่ได้ลูกประมาณ
อ่าไม่ต่ำกว่าสี่
ประมาณข้อละกี่ตัว
ตัวค่ะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ตัวโอ้ยไปมาแต่ละฟาร์มนี่ทุกฟาร์มมี ลูกข้อละสี่ตัวห้าตัวสี่ตัวห้าตัวอยากจะมีแบบนี้บ้าง
ก็มีอาจจะตายบ้างหรืออะไรมั่ง
ต้องถามเทคนิคหน่อย แต่ละข้อมีลูกสี่สี่ตัวนี่คือมีเทคนิคยังไงทำให้นก มีลูกดก
ลูกดกอะค่ะ
มีไหมมีเทคนิคไหมหรือว่าให้ปกติแต่มันมีมันมีของมันเอง
ก็ปกติเลยอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
มันมีของมันเองก็คือให้แค่มิลเลตนะ
แล้วก็มีเสริมวิตามินของอ่าน้ำแดงอะค่ะ
อ๋อวิตามินน้ำแดงของ
อ่าใช่
ของของยี่ห้ออะไร เนสวิต้า
อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อของเนสวิต้าก็คือของคุณแชมป์
ใช่
อ่าคุณแชมป์ที่อยู่ทางสุพรรณนะ
อ่า
อ่า
แล้วก็จะสั่งมา
อืมก็คือเป็น
เสริม
วิตามินน้ำแดงอันนี้ช่วยในเรื่องของ อ่าการผสมพันธุ์
ใช่
แล้วก็ทำให้เชื้อเดินดีทุกใบเชื้อไม่ตาย อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่อ่าคุณฝน
เราเราคิดว่าดี <chuckles>
ได้การันตีว่าใช้แล้วดีจริงนะครับสามารถติดต่อได้กับคุณแชมป์นะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆอาหารก็อาหารธรรมดาไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเลยส่วนเรื่องอาหารเสริมมีมีบ้างไหม
ใช่ค่ะ อาหารเสริมก็จะเป็นพวกแคลเซียมพวกอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเสริมก็เป็นแคลเซียม
อ๋อ
ก็คือแคลเป็นแคลเซียมก้อน
ทอดให้มันแทะอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสนอแคลเซียมอีกชนิดหนึ่งเป็นแคลเซียมของคูจาก
อ๋อ
อ่าสามารถอ่าสั่งมาทดลองได้นะครับ
ค่ะ
อ่า พวกผักพวกอะไรนี่มีมีให้นกกินบ้างไหม
พวกผักก็จะมีกะเพรา
มีกะเพรา
นานๆหน่อยเพราะ
นาน
คิดว่าบางทีให้บ่อยแล้วเหมือนท้องมันจะเสียอะค่ะมันจะถ่าย
ๆอ๋อ ก็คือประมาณสัปดาห์ละครั้งได้ไหมหรืออ๋อก็กะเพรานี่เป็นกะเพราตามบ้าน
เขียว ได้ค่ะ กะเพราตามบ้าน
อ่ากะเพราปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือนเหมือนกับอยู่ห้อมล้อมด้วยท้องไร่ท้องนานะง่ายๆบรรยากาศแบบแบบแบบชนบทนะครับก็บางทีมันก็มีกะเพราขึ้นเราก็เอามาให้นกกินปลอดสารพิษด้วยมีประโยชน์กับนกด้วย
ง่ายๆสบายๆ
และในเรื่องของ อ่ากรงกรงที่ใช้ก็จะเป็นกรงเขาเรียกกรงกรงขนาดไหนเอ่ย
หมอนกรงหมอนเล็ก
กรงหมอนเล็ก
อ่าบางทีเราไปเจอหมอนใหญ่เราก็ซื้อหมอนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแต่เราเจอเพราะเราไม่ค่อยมีเวลา
ก็ อ๋ออันนี้ เดือนหนึ่งเนี่ยผลผลิตที่ได้ ลูกนกเนี่ย ลงรังมาประมาณสักกี่ตัวหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเหรอคะ
อ่าประมาณประมาณเอาไม่ต้องไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจ
ก็ประมาณสองร้อย <chuckles>
ประมาณสองร้อยอันนี้แบบน้อยๆเลยใช่ไหม
ใช่มันก็คือขายเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ เทคนิคในการขายขายทางไหนบ้างลองบอกให้เพื่อนๆหน่อยเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนบางคนบอกโอ้โห
อ่า
นกมีเยอะแยะไม่รู้จะไปขายที่ไหนดี
ก็จะขายในกลุ่มบ้าง
ขายในกลุ่ม
อ่าลงเฟซตัวเองบ้าง
ครับผมเดือนหนึ่งเนี่ยผมขอถามหน่อยเดือนหนึ่งเนี่ยค่าอาหารเนี่ยนกร้อยคู่เนี่ยประมาณประมาณสักเท่าไหร่
เดือนหนึ่ง
อ่า ต่อเดือน
ก็ประมาณสี่ห้าพันได้นะพี่
ประมาณห้าพันนะตีไปประมาณห้าพัน
อ่า ประมาณนั้นนะคะห้าพัน
ประมาณห้าพันอ่าในเรื่องของน้ำ มีวิธีการจัดการยังไงบ้างน้ำ
ก็จะเปลี่ยนทุกวันค่ะเพราะว่าเราใช้เป็นแบบถ้วย
ใช้เป็นแบบถ้วยเปลี่ยน
ถ้วยพลาสติกเนี่ยแหละ
เปลี่ยนทุกวันอ่ากลางคืนนี้ให้ค้างไหม
กลางคืนค้างค่ะพี่
ค้างอ๋อก็คือให้เช้า
ค่ะ เช้ามานี่คือเปลี่ยนแล้ว
แล้วก็ เช้าอีกวันหนึ่งก็คือเราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นบางส่วนนะครับเอ่อเดี๋ยว เราจะให้คุณฝนพาพาเดินดูบรรยากาศของฟาร์มแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นฟาร์มแบบอ่าง่ายๆก็คือ เป็นเป็นพื้นปูนนะแล้วก็ล้อมด้วยกับเอ่อผ้ามุ้งเขียว
ค่ะ
เออขอสอบถามหน่อยก่อนที่เราจะไปดูไปดูเดินดูนกเนี่ยคือ มีประสบปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคหรือว่าศัตรูของนกบ้างไหม
อืมยังนะคะ
ยังไม่ยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยมี
โอ้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นฟาร์มที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะเลี้ยงนกก็ นกไม่มีป่วยไม่ไม่ประสบปัญหากับศัตรูของนกไม่ว่าจะเป็นพวกหนูพวกงูเพราะหลายๆฟาร์มที่ที่พวกเราไปประชาสัมพันธ์เนี่ยก็มีบางฟาร์มก็เจอในเรื่องงูบ้างเจอในเรื่องหนูบ้าง
อืม
และในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ย คือคือณตอนนี้ที่ผ่านมาสภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนบ้าง
ค่ะ
บางทีก็ฝนตกมันทำให้ เอ่อเกิดการสูญเสียกับนกบ้างไหม
ก็จะมีช่วงฝนตกอะพี่
ก็คือมัน
ก็คือจะหงอยๆแล้วก็ป่วยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อืมแล้วคุณฝนมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง
แก้ไขก็คือกะเพราอะไรพี่
ก็คือให้กะเพรา
ค่ะ
อืมก็คือเพราะว่ากะเพรานี่มีฤทธิ์ร้อน
ใช่
มันก็จะช่วยให้นกอาจจะรู้สึก กระปรี้กระเปร่า
อ่า
อ่าหายหายหายซึมจากอากาศที่ฝนฝนตกบ่อยๆมันก็อาจจะทำให้อากาศมันชื้นอาจจะทำให้นกป่วยได้ อันนี้ก็ก็เป็นการจัดการแบบบอกได้เลยแบบว่าต้นทุนต่ำมาก
พื้นบ้าน
อ่าแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าได้ผลจริงยังไงเดี๋ยว อ่าให้คุณฝนได้พาเดินดูบรรยากาศหน่อยแล้วก็นกของแต่ละกรงว่ามีความสวยงามขนาดไหนอาจจะขออนุญาตดูดูลูกนกบางบางกรงนะว่าผลผลิตที่คุณฝนบอกเนี่ยจริงหรือเปล่าอ่าพูดผิดพูดถูกแล้วผม
ได้ค่ะได้
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้ากรงเพาะนะอ่าก็คุณฝนก็จะใช้เป็นเป็นกล่อง ถามว่าข้อดีของการใช้กล่องนี่ มันดียังไง
ใช้กล่องเหรอเราว่าเวลาเปิดดูลูกนกมันสะดวกสบายกว่า
อ๋อมันมันมันจัดการง่ายดูแลง่ายอืม
อ่าใช่ค่ะแล้วเราถ้ามันแฉะเรายังทำความสะอาดง่าย
อืมครับผมอันนี้ก็ อ่าที่ผมเคยเห็นนะก็มีอยู่มีอยู่สองอย่างก็คือการแขวนกรงด้านนอกกับการเจาะ เจาะช่องแล้วก็แขวนแขวนด้านในแต่จริงๆแล้วก็สะดวกทั้งสองอย่างแขวนด้านนอกก็ก็สะดวก
ด้านใน ใช่ ค่ะ
เวลาเวลาที่เราจะจัดการนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณฝนได้เปิดดูลูกนกแล้วกันนะ
ค่ะ อ๋อ
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ากล่องไหนมีไม่มีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิ่งที่คุณฝนบอกว่า เออร่างละสี่ตัวจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงนี่เดี๋ยวจับพ่อแม่กลับเลยอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมขอสองกล่องนี้แล้วกันเดี๋ยวให้คุณฝนเปิดให้ดูเอากล่องแรกก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ โอเค
อ่า เดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูเลย ถ้ามีมีมีน้อยมีน้อยกว่าสามตัวเดี๋ยว
น้อยกว่า
ผมล้วงเลย มีมีกี่ตัวเอ่ยคุณฝนช่วยดูให้หน่อย
อันนี้ก็จะมี สามตัว
มีสามตัวอ่ะรอดไปถือว่ารอดอ่าอันนี้อันนี้รอดไป
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามีมีน้อยกว่าสามตัวนี่คือผมจับพ่อแม่นกเลย
อ๋อ <chuckles>
อ่าเดี๋ยวเราดูเราดูเราดูอีกอีกอีกรังหนึ่งแล้วกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือที่เราคุยกันโดยเฉลี่ยแล้วมันก็จะตกอยู่ประมาณประมาณสี่ตัว
ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ
สามสี่ตัวสามก็อาจจะมีบ้างแต่โดยโดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณสักสักสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้ก็อันนี้อันนี้กี่ตัวเอ่ย
อันนี้สามตัวเหมือนกันพี่ก็คือยังแตกไม่หมด <chuckles> ยังเล็กอยู่ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็สามตัว อ๋อมันยังเล็กอยู่ใช่ไหมผมขอขออนุญาตดูหน่อย โอ้โหเล็ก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 
เล็กมาก
มันเล็กเกินไปก็คือตะกี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ
เล็กเกินไป
พื้นกล่องก็จะใช้เป็น
อ่า
ตะแกรงนะ
ใช่ค่ะ
อ่าตะแกรงพลาสติกรองรองเพื่อ
เพื่อบางทีเคยไม่ลองแล้วนกมันขาถ่างค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับพื้นมันลื่น
ขามันแหว่งอ่าใช่
อ่ามันไม่มีที่ที่ยึดก็จะใช้ตะแกรงเนี่ยตัดพอดีกับกล่องแล้วก็แล้วก็รองอืมอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ ก็ป้องกันได้เยอะ
จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กล้องให้ดูหน่อยอ่าพ่อพันธุ์อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็อันนี้ก็จ่ายจ่ายลูกแล้วให้ลูกแล้ว
ใช่ลูกแต่อันนี้นิสัยไม่ดี <chuckles> เคลียร์ไข่ทิ้ง
อ๋อนี่นิสัย อ๋อนิสัยไม่ดีเขี่ยไข่ทิ้งขายไหมตัวนี้ขายไหม
อย่าเอาไปเลยสิ
ค่ะ อ๋อไม่ถ้าถ้าขายนี่คือเดี๋ยว ครูจาก อุดหนุน
เออเราขายแต่ของดีทั้งนั้น
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็ก็จะเป็นเป็นสแปงโดยส่วนมากแล้วนกเอ่อที่คุณฝนเลี้ยงเนี่ยก็คือจะเป็นพวก อันนี้พวกอันนี้รีใช่ไหมเรียกว่ารี
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นสแปงเป็นแฟนซี
ใช่
แล้วโดยส่วนมากแล้วก็ สีสันก็ถือว่าจัดจ้านอยู่สวยงาม อันนี้ก็จะใช้กรงแบบกรงสำเร็จรูป
ใช่ค่ะ
อืมกรงสำเร็จรูปเอ่อเป็นไม้เป็นคอนก็คอนก็สำเร็จรูปเลย
ค่ะ
ตกใบละกี่บาทซื้อแบบเนี้ยใบละกี่บาทอันนี้หมอนใหญ่ใช่ไหม
อ่า หมอนใหญ่
หมอนใหญ่นี่ตกใบละกี่บาท
อ่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
ถ้าหมอนเล็ก
ถ้าหมอนเล็กอยู่ประมาณร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
แล้วแต่ร้านถ้า
อ๋อ
บางทีร้านเขาขายไม่เท่ากัน
แล้วผมผมถามอย่างหนึ่งแล้วทำไมคุณฝนไม่ซื้อไซส์ไซส์นี้ไซส์เดียวเลย
ก็คือบางทีเราไปเจออ่าสะดวกแบบ ไปเจอไซส์เล็กแล้วก็เอาไซส์เล็กมาเลยพี่เราไม่อยากรออ่ะ
อ๋อไม่อ๋อไม่
คือนกเราพร้อมแล้วอ่ะ
อ๋อไม่อยากรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะจะไซส์ไหนก็ก็ใส่ได้นะ
ก็ได้ค่ะ
ก็ไซส์นี้ก็ใส่ได้
ค่ะ
ไซส์นี้ก็ใส่ได้อันนี้ก็เป็นบางส่วนก็คือด้านล่างเดี๋ยวให้กล้องกล้องซูมด้านล่างหน่อย
ค่ะ ด้านล่างจะเป็น
อันนี้ อันนี้ด้านล่างนี่คือ
ทำเอง <chuckles>
เป็นกรงทำเอง อืม
ก็คือ ใช้อ่าเหล็กอะค่ะเชื่อมทำเองพอหลังๆไม่มีเวลาก็เลยคิดว่าซื้อดีกว่า
ทำเอง อ๋อ ก็คือทำเองเนี่ยก็ได้แต่ช่วงหลังนี่คือนกมันเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาเวลาก็ไม่มีก็เลยใช้วิธีการซื้อน่าจะน่าจะสะดวกกว่า
เวลาไม่มี เราถือไปต่อ
ก็นอกจากหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์แล้วเนี่ยคือยังมีนกชนิดอื่นด้วยที่คุณฝนเลี้ยง
มีค่ะ
ไม่ไม่ทราบว่ามีมีนกอะไรเอ่ย
ก็จะมีอ่าซีบ้า
ซีบ้า
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคุณฝนถึงถึงเลี้ยงซีบ้า
เอ่อ เขาบอกว่ามันเลี้ยงยากให้ลูกยาก เราก็ลองเลย
อ๋อคือชอบ
อะไรที่เขาบอกยากๆอย่างเงี้ย
คือ คือชอบชอบความยาก อ๋อก็คือไอ้ที่เลี้ยงเนี่ยคือ ชอบความท้าทาย
ใช่ค่ะ
เอออยากจะดูว่ามันจะจริงไหมอย่างอย่างที่เขาพูดไหมอ่าตอนนี้ตอนนี้ที่เลี้ยงเลี้ยงอยู่เนี่ยคือได้ผลผลิตยัง
อ่า ก็ได้นะคะมีลูกแล้ว
ได้แล้วมีลูกแล้ว
ไข่ทุกรังค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องยกยกยกนิ้วให้เลยนะครับถือว่าเป็นหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของของการเลี้ยงนกนะครับนอกจากซีบ้าแล้วก็มี
<chuckles>
cockatiel บางส่วนนะ
มี cockatiel ค่ะ
แล้วก็มีมีมีอะไรอีก
อ่าอังกฤษ
มี
หงส์หยกพันธุ์อังกฤษ
อ๋อแล้วก็มีสายประกวดหงส์หยกอังกฤษ
ใช่ค่ะ
มีอยู่ประมาณ
อ่าประมาณสี่คู่ค่ะ
ประมาณประมาณสี่คู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ที่สนใจนะครับแล้วก็นู่นตัวนู้นครับกำลังจะออกอีกแล้วตกลงตกลงเราจะปิดไปปิดกล่องก่อนไปปิดกรงก่อนไหม อ่าเดี๋ยวเรา
อ๋อเดี๋ยวปิดก่อนกันนะ
อ่าเดี๋ยวไปปิดไปปิดก่อนเลยอ่าเพราะว่า
เดี๋ยว
มันมีนกจอมซนอยู่นะครับตะกี้มันหลุดไปแล้วนะครับ
<chuckles> มันอยากออกกล้องใช่ค่ะ
ออกไปเที่ยวแล้วอันนี้เราแบบ
อ๋อ
ถ่ายให้ให้เห็นเลยไม่มีไม่มีตัดนะครับเอา
ไม่มีตา
เอาแบบสไตล์หงส์หยกแปดริ้ว นะครับ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยออกไม่ได้แล้วออก
ออกไม่ได้
ออกคราวนี้เดี๋ยวผมจะไปนอนเฝ้า อยู่ท้ายป่า เดี๋ยวเราไปดูซีบ้าฟินนะคุณอ่านเชิญคุณฝนเลยครับ
อ่าได้ค่ะ
อันนี้ก็ก็จะเป็นเป็นซีบ้า
ซีบ้า
ซีบ้านี่เขาขายกันประมาณตัวละกี่บาทเอ่ย
อ่าร้อยขึ้นนะพี่ที่เขารับลูกนกอ่ะ
อ๋อลูกนกอะนะลูกนกหมายถึงว่ามาลงกินอาหารได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือขายได้เลยตัวละร้อยกว่า
ร้อยถึงร้อยห้าสิบที่หน้าร้านเขารับนะคะ
ร้อย ร้อยถึงร้อยห้าสิบอ่ะแล้วเอ่ออาหารนะอาหาร
อาหารก็เราให้เศษอาหารของหงส์หยกเนี่ยค่ะ
อ๋อมันกินอาหารชนิดเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อืมระยะเวลาเนี่ย ฟักเป็นตัวแล้วเนี่ย จนถึงลงรังอ่ะนานไหม
หนูว่าก็จะช้ากว่าหงส์หยกนิดนึงแต่ก็ไม่มากอะค่ะ
อ๋อก็ระยะเวลาก็ประมาณพอๆกัน
พอๆกันนะคะ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่คุณฝนเลี้ยงนะก็ใช้
อืม
ใช้เป็นกรงไม้นะ
ใช่
อ่าเป็นกรงไม้ธรรมดาก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรก็มีถ้วยอาหารถ้วยน้ำแล้วก็มีมีเป็นรัง
อืม ลูกนกเขาใช่ค่ะ
อาหารเสริมก็เป็นแคลเซียมแค่นั้นเอง
ใช่ ง่าย
ง่ายๆนะครับ ก็คือต้องบอกว่าฟาร์มนี้เป็น เป็นฟาร์มสไตล์ง่ายๆนะครับของคุณฝนสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจนะครับเอ่ออยากจะมาอุดหนุนคุณฝนเนี่ย สามารถเอ่อติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ๆก็ทาง Facebook อะค่ะ
ทาง Facebook ก็เดี๋ยวเราขึ้นโปรไฟล์คุณฝนไว้ให้อ่าก็
ได้ค่ะ
คนเอ่อเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเอ่อทักมาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเอ่อเป็น คนที่อยู่ตามต่างจังหวัด ถ้าเขาสนใจเอ่อลูกนกเอ่อของคุณฝนหรือว่าสนใจเอ่อนกสายพันธุ์ต่างๆที่คุณฝนเลี้ยงเนี่ยคือสามารถส่งได้ไหมตามต่างจังหวัด
อ๋อ ส่งได้ค่ะ
ตามต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนกัน ก็อัน
ปกติก็ส่งตลอด
อ๋อปกติก็ส่งอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
อืมก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มที่มีคุณภาพนะครับ ในเรื่องของเอ่อการขนส่งก็ไม่มีปัญหาสามารถส่งได้
ไม่มี ค่ะ
ทุกจังหวัด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่พวกเราอยากจะเอ่อฝากเอาไว้สำหรับคนรักนกหงส์หยกไทยทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มหญิงสาวนักพัฒนานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อ ผู้จัดการใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ผู้จัดการใหญ่แนะนำตัวหน่อย ให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรครับ
ชื่อป๋องครับ
ครับผม ก็ง่ายๆ
ครับผม
พี่ป๋องนะครับไม่ใช่ป๋องกระพลนะครับแต่ว่าเป็นป๋องพงอากาศ
<chuckles> ครับ ไม่ใช่ครับ ครับผม
อ่า
สตแล้วนก
ครับผม ก็เอ่อ ก่อนที่เราจะเอ่อจากลาเพื่อนๆไปเนี่ยก็คือสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของนกหงส์หยกเนี่ยก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็นเป็นเป็นฟาร์มของคุณฝน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งฟาร์ม
ครับครับผม
ก็คืออยู่ใกล้เคียงกันไม่ได้ไม่ได้ไกลเลยห่างกันประมาณสักสามก้าวได้
ครับ อ๋อ ครับผม
อ่าก็คือเป็นฟาร์มพี่ฟาร์มน้อง
ครับผม
อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะไปเอ่อรวบรวมเอ่อ รูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของอีกอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเนื่องด้วยกับเออคือเรามาเนี่ยเย็นแล้วแล้วก็
ครับ
เอ่อแสงอะไรมันก็ไม่พอนะครับก็เดี๋ยวเรามีโอกาสเนี่ยเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้อีกนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็คือเราก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ฝากฟาร์มของคุณฝนแล้วก็ฟาร์มพี่ฟาร์มน้องของคุณฝนด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน
ครับ
สำหรับคนที่สนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามคุณฝนได้นกมีลงรังอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
นะครับ ราคาก็ เป็นกันเอง
เจอกันเองครับ
อ่าโทรมาสอบถามได้สามารถส่งได้ตามต่างจังหวัด
ได้ครับ
อ่าก็เดี๋ยวให้ อ่าคุณป๋องได้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย สำหรับคนที่สนใจหรือว่าจะเป็นแฟนดีเอาแฟนดีกว่าอ่าคุณป๋องโยนแล้วอ่า
แฟนดีกว่า
ค่ะก็ อ่าถ้าสนใจก็เฟซชื่อฝนฝนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เฟส อ่า ครับผม ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดแปดแปดค่ะ
ครับผมชื่อฟาร์มบอกชื่อฟาร์มด้วยฝนฝนฟาร์ม
<laughs> ชื่อฝนฝนฟาร์มค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นชื่อที่ พวกเราตั้งให้นะครับยังไม่ใช่ชื่อจริงเดี๋ยวให้ แฟนคุณฝนเป็นเป็นคนตัดสินใจ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับช่วยกันเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็มีคลิปต่างๆมากมายที่เราไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ ฟาร์มนกหงส์หยกต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีคลิปการทำอาหารเสริมให้กับนกหงส์หยกนะครับซึ่งจริงๆแล้วการมาประชาสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยก็คือเรามา เรามาด้วยใจนะครับเรามาด้วยมิตรภาพนะครับไม่ได้ต้องการอะไรจากทางเจ้าของฟาร์มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยเรามานี่คือเรา เอ่อมีผลพลอยได้อะไรไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรามาด้วยใจเพราะว่าเราอยากที่จะช่วยประชาสัมพันธ์คนเลี้ยงนกหงส์หยกให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับก็คือ จะช่วยกันนะครับมีอะไรก็จะได้ สร้างมิตรภาพกันไว้มีอะไรก็จะได้ปรึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพราะแต่ละคนก็ก็เก่งไม่เหมือนกันนะอ่าเพราะผมมาที่นี่ผมก็ได้เทคนิคดีๆหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการการดูแล
ครับผม ครับ ครับผม
ผลผลิตผมบอกเลยว่าที่นี่ก็คือต้นทุนต่ำมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมาเนี่ยค่าค่า
ครับ
รายได้หรือว่าค่าตอบแทนเนี่ยก็คืออยู่ได้เลย
ครับผม
อ่าทำให้เราอยู่ได้อันนี้ก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอเจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับ ผมและ ฝนฝนฟาร์มก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ